เรามาดูลุงประจินกำลังโบสให้น้องต้นข้าว เป็นไงบ้างครับลุงประจิน
ชื่ออะไร
เออ
อ๋อคุณพ่อชื่อประจินอ่ามาแล้วมาแล้ว
นี่แม่ส้มกำลังสอนวิธีการโหวตนะฮะ
พ่อทำได้สองอย่างนะ
อ๋อ
ใช้อีเมลกับใช้โทรศัพท์
ฮะ
เดี๋ยวส้มจะทำให้พ่อได้วันละสองคะแนนโหวตฟรี แล้วเดี๋ยวพอไปกลับที่บ้านนะคะ พ่อส้มบอกอันนี้คือการสมัครสมาชิกก่อน
นี่ฮะ โอ้โหลุงประจินตั้งใจฟังมากครับทุกคนเป็นตัวอย่างที่ดีของสว เออ โอ้ เป็นตัวอย่างที่ดีครับลุงประจินตอนนี้ฮะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห เออ อยู่ศาลากลางนนทบุรีครับศาลากลางครับแยกแครายครับ มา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 โหวตด้วยกันเลย โอ้ โอ้ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับตอนนี้ฮะลุงประจินตั้งใจฟังมาก ตั้งใจฟังเสียงกลองครับดังตึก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 อยู่นะฮะ เอาละ <laughs> อ๋อขอข้อมูลผิดเลยนะฮะ เออ ครับสวัสดีครับผม โหวตหรือยัง นี่เขาสอนโหวตอยู่เนี่ย นี่ครับแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคนครับนี่นี่ฮะ โหวตได้ไหมเนี่ยเขาเขามีเขามีคนสอนโหวต เออนี่ได้อีกหนึ่งคนแล้วครับ เออ
ไม่เป็นไรค่ะพ่อนี่พ่อได้หนึ่งคะแนนแล้วนะ
อ่า
ถ้าพ่อกลับไปที่บ้านให้ลูกหลานทำ
นี่ฮะ ก็มี เอฟ ซี รุ่นใหญ่นะครับมา ให้แม่ส้มแนะนำนะ
ขวาบน แล้วก็กดออกจากระบบเพราะว่าส้มจะให้พ่อโหวต
เออนี่ให้แม่ส้มแนะนำนะครับ โอ้โหโอ้โหตกใจ โอ้โห ผมขาวเลยตกใจ อ่า วันนี้เป็นการเป็นการวันนี้เป็นการโหวตครั้งแรก
ลำโพงใหม่เลยว่ะ
เออลำโพงใหม่
อ่าของใหม่หมดเลย
เออใช่ใช่ โอ้ปองปองแป้งแป้งนะครับตอนนี้กำลัง check sound นะฮะ
มีรุ่นมีคนนั่งอยู่ สิบคนได้มั้ง
นะ
ภรรยา โอ้ที่เพียบเลยอะ
แล้ววันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมครับมาโหวตให้น้องวันนี้ ครั้งแรก <laughs> หลังจากใช้ความพยายามถามคนข้างบ้านมานาน ใช่ไหมลุง ได้ยินข่าวว่าไปถามคนข้างบ้านมานานไม่มีใครทำเป็นเลยใช่ไหม เออวันนี้โอกาสดีมาเจอแม่ส้มนะฮะวันนี้ก็จะได้โหวตให้น้องสักที ถามคนทั้งบ้านก็ไม่ได้นะครับถามใครก็ไม่มีใครทำได้นะวันนี้มาเจอแม่ส้มรู้ได้แม่ส้มจะช่วยแกได้ไหม แกอยากจะโหวตให้น้องนะฮะ
ไม่ไม่มี Google ก็ทำได้พ่อสองสี่เก้าเก้า ใจเย็นนะคะ พ่อหกสิบเก้าปีแล้วค่ะ
เข้าชมฟรีไหมครับเข้าชมฟรีครับผม
ห้าร้อย
สารกลางนนทบุรีออกสลากกินแบ่งใช่ไหม
เอฟ ซี น้องต้นข้าวน่ารัก เย้พ่อกำลังจะได้สองคะแนนแล้ว
อ่า
นี่ตอนนี้คะแนนเจ็ดแสนสอง
โอ้โหนี่ฮะต้องให้คนที่มีความรู้ความสามารถนะฮะ
สอง
สวก็กำลังนะครับ
แล้วก็ให้ปากกาหนึ่งแท่ง
แถมปากกาให้ด้วยนะครับมาโบสวันนี้มีของชำร่วยให้ด้วย เย้
เดี๋ยวกันนะ อ่าพ่อถือปากกาไว้เดี๋ยวคุณพ่อท่านต่อไป
อ่า ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ
หน้าจอหาย
สมความตั้งใจของลุงประจินแล้วนะฮะ
โอเค
โอ้โหเสียงกลอง
พ่อประจินได้สองคะแนนแล้วพอวันพรุ่งนี้มาถ้าไปทำที่บ้านนะคะพ่อก็ กดเข้าไทยรัฐแล้วก็กดเข้าร่วมแล้วก็กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าโทรศัพท์เขาบันทึกข้อมูลที่พ่อกรอกไปแล้วใช่แต่ทีเนี้ยพ่อได้สองสิทธิ์เพราะฉะนั้นพ่อต้องมากดตัวเนี้ยพอพอใส่เบอร์มือถือเสร็จแล้วพ่อต้องมากดรูปวงกลมขวาเพื่อกดออกจากระบบ แล้วเราก็ค่อยโหวตด้วยเบอร์อีเมล
นี่ฮะ แม่ส้มกำลังสอนวิธีการโหวตให้กับลุงประจิน
ถ้าพ่อทำไม่เป็น ให้ลูกหลานที่อยู่ข้างๆช่วยทำให้เขา ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หรือไม่ก็ให้พ่อโทรไปถาม
โอ้โห
พ่อ add ไลน์ส้มไว้ไหมล่ะให้ลูกหลานเขาพ่อเล่น มีไลน์อยู่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายรูป เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะส้มจะถ่าย
แต่ว่าถ้าทำแล้วก็ง่ายอ่ะ
น้ำยา คุณพ่อท่านถัดไปชื่ออะไรเอ่ย
โอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำสัมภาษณ์เนี่ยนะลุงเป็นยังไงบ้างวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องให้น้องเขาวันนี้ก่อน
เฮ้ยได้สอง
แม่ส้มวันนี้ก่อน
ได้สองคะแนนแล้วครับ
ได้สองคะแนน
ขอได้สองวันนี้ลงสองคะแนนครั้งแรกเลยที่พยายามมาเป็นเดือนละเพิ่งได้วันนี้ โอ้ดีครับขอบคุณแม่ส้มนะฮะ
พ่อได้สองคะแนนพ่อได้สองคะแนนคุณพ่อท่านต่อไป โอ้ย ทำไมมัน ไม่เป็นไร
โอ้โหนี่เป็นสิ่งที่ดีฮะ
สงสัยก็เข้าไปในบ้านฟ้าสุริยาก็ได้ค่ะ เราจะกินไก่ย่าง เขาจะทดสอบเสียงกันด้วยเนี่ย
หลังหลังจากที่แม่ส้มสอนให้เป็นยังไงบ้างพอได้ไหม
นี่พ่อ
พอเข้าใจไหม ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นเลยงงอ่ะ ปวดหัวเลย
โอ้ แต่ไม่เป็นไรวันนี้สองคะแนนของเราก็ถือว่ามีความหมายแล้ว
น้องต้นข้าวขึ้นกี่โมงคะ
สองทุ่มครับ
สองทุ่มใช่ไหม
อาจจะเลื่อนไหมอาจจะเลื่อนมันไม่แน่นอน
อืม
ไปบอกเป๊ะก็ไม่ได้หรอก
วันนี้ วันนี้เรา ก็ต้องขอขอบคุณแม่ส้มนะครับที่มาช่วยแนะนำให้เนาะ ให้พวก
เดี๋ยวไปให้พวกลูกหลานทำให้อีก
เออ
ผมทำให้ หัวสมองไม่
เออทำไม่เป็น
เออขนาดไทย
ครับทำไม่เป็น เอาขอบคุณครับลุงประจินครับผม
ขอบคุณนะคะ พ่อเข้ามาตรง
อ่าวันนี้ก็ได้สองคะแนนนะครับจากลุงประจิน
แรกก็มา อยู่ตรงข้างล่างปึ๊บพ่อกดไทยรัฐ
นี่
แล้วเขาก็กด
นี่ฮะ ทีนี้ก็ พยายามนะครับมาเป็นเดือนเหมือนกัน
คนเขาทำให้อ่ะ
อ๋อ
การก็ การทำ
พ่อเคยสมัครแล้ว
แต่ผมทำไม่ได้
อ๋อ
คือแบบว่าทำไม่เป็นแล้วก็
พ่อพ่อเคยลงทะเบียนแล้ว พ่อก็มากดถัดไปอย่างเดียวกด next อย่างเดียวเลยค่ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะเป็นกำลังใจกับช่อง
แล้วก็กดฉันตกลงเพื่อยอมรับวิธีการโหวตเนี้ยคลิกตรงเนี้ยแล้วก็กด next
อ่ะแม่ส้ม
เขาก็จะให้พ่อมาหาสาขา
สอนโหวต
พ่อกดพ่อนิ้วจิ้มข้างบนนะ
นะครับให้น้องต้นข้าวนะครับให้พ่อพ่อแม่แม่ที่เดินทางมาทำไม่เป็นเนาะ ได้ช่วยกันโหวต
อุ้ยเสียงดนตรีนี่ แล้วก็กดโหวตฟรี นี่กดยืนยัน
โอ้โห เสียงกลองเลยปวดหัว โอ้ตึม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 
หัวใจเต้นรัวๆแล้วตอนนี้ ไม่ใช่แล้วรู้แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็กดปิด